กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่MaDes Channel เช่นเคย วันนี้อยู่เกม Silver and Blood นะครับ วันนี้MaDes ก็จะมาแนะนำที่เป็นตู้ถาวร Wishlist ว่าเอ้ยไอ้15 ตัวเนี่ย แต่ละศาสนจักรอะไรต่างๆนะ เราควรเลือกตัวอะไรบ้าง รวมถึงตอนคุณได้ 150 โลอย่างเงี้ยคุณควรจะเอาตัวเนี่ยครับไอตัวตั๋วเนี่ยไปเลือกตัวละครตัวไหน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย วันนี้MaDes จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่MaDes ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหา Emulator เล่นเกม Android บน PC MaDes ขอแนะนำ LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ ซึ่ง MaDes เนี่ยก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับ LD Player ตอนนี้ก็มีเกม SD Gundam G Generation ที่ MaDes ได้เล่นอยู่นะครับ ก็เล่นบน LD แล้วเยี่ยมเลย ถามว่าเกมอื่นมีไหมก็มีนะครับ เกมอื่นก็จะมีพวก Ragnarok ก็มี Summoner War นะครับ Sky Arena เนี่ยก็มีเหมือนกัน ROV นะครับ Fate ก็มีเช่นกัน แล้วก็มีของ Seven Knights ถือว่าเยี่ยมเลยก็มี eFootball ด้วยนะครับ อีกมากมาย ซึ่งเป็น Emulator ที่MaDes ใช้แล้วก็อยากแนะนำบอกต่อครับ ผมบอกเลยว่าเร็วขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นใช้ได้เยี่ยมนะครับ ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมได้อย่างราบรื่น LD Player ครับผม มาอยู่ที่หน้าเลือกตัวละครนะครับที่เป็น wishlist ตู้ทั่วไปนะเรียกว่าตู้ถาวรก็ได้ ก็จะมีแบบอาณาจักรนะครับอาณาจักรอะไรพวกนี้เราก็จะเลือกเฮ้ย15 ตัวเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหน บางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยควรจะเลือกตัวตาม tier ไหม ผมบอกเลยว่าจริงๆ ไม่ต้องตาม tier แบบ 100%ขนาดนั้นก็ได้ เลือกตัวที่จะเข้ากับ comp ทีมของคุณ และสามารถที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวละครตัวนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับโอเค เริ่มจากคริสตจักรผมก็จะเข้าไปดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีตัวละครอะไรบ้างใช่ไหมกดคลิกเข้ามาดู มันก็จะมีนะครับตัวละครตามนี้มีแวนแวนเฮลซิงเนี่ยผมมองว่าแวนเฮลซิงเนี่ยเป็นตัว DPS ที่เล่นได้กับทีม DPS นะครับเล่นกับตัวที่เป็น a c a p e r a นะครับ a c a p e r a เนี่ยมันสามารถ buff ATK buff คีนะครับให้กับตัวของแวนได้ แล้วทำให้แวนตอนกด skill ulti นะครับหรือ ultimate นั่นเองใช้คอพลังงาน 6 แล้วเปลี่ยนโหมดปุ๊บยิงปักปักปักติดคีแดงทีแบบเป็นหมื่นนะครับถ้าทำของเนี่ยซึ่งถ้าอยากเล่นทีม DPS คุณเลือกแวนมาได้เลยนะครับส่วน a c a p e r a เนี่ยเป็นตัวที่ฮิวได้ buff ดีนะครับเล่นหลายทีมได้เลยทีม summon ก็เล่นได้นะครับทีม DPS ก็เล่นได้ เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีแล้วก็แนะนำนะครับถ้าใครต้องการตัวฮิวส่วนทีโอฟานเนี่ยก็จะเป็นตัวแท้ง ครับเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่มียั่วยุแล้วก็กางโล่ไม่ใช่กางโล่แบบว่ากางโล่ให้หมู่แบบนั้นนะหมายถึงแบบว่าตัวเขาจะกางโล่แล้วก็ยืนนิ่งครับ skill ultimate ก็คือรับ damage มานั่นเองก็มียั่วยุด้วยตัวเทียวพาเนี่ยก็จะเอาไปเล่นกับตัวที่เป็นฟีริกนะครับเล่นแท้ง2แล้วก็หา DPS มาสักหนึ่งตัวก็คือแวนส่วน sup เนี่ยก็อาจจะใส่เป็นเซตหรือไม่ก็ไอโอนาเป็นไอโอนาคู่กับอาแคปเปร่าก็ได้เช่นกัน แล้วก็อีไดนานะครับจะเป็นตัว heal กรณีที่เราไม่มีไอโอนาหรือไม่มีเซตก็เป็นอีไดนาเข้าแทนได้ส่วนโจนเนี่ยที่เห็นในภาพนะครับโจนเนี่ยก็จะเป็นตัวทีม CC นะตัวนี้เป็น CC ได้ก็ถือว่าเอาไปเล่นกับทีม CC นะครับส่วนดักไม่ใช่ดักหรือดานะครับดาเซียดาเซียนนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปะ dot นะครับแปะ dot ได้นั่นเองก็เอาไปเล่นในทีม dot ได้เหมือนกันนิโคเป็นตัวล้วงหลังครับเป็น DPS ล้วงหลังใช้งานได้อยู่อากาเรสเนี่ยเอาไปเล่นทีม dot ได้ผมเริ่มเห็นคนวิจัยแล้วก็อากาเรสเล่นทีม dot ใช้งานได้ดีเลยแหละจริงๆก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นทีมไหนมันไม่มีถูกผิดหรอกครับเลือกตัวไหนก็เก่งหมดแหละส่วนของปีเอร่านะครับตัวนี้ก็จะเอาไปเล่นในทีม summon ทีม summon ก็จะมีในส่วนของ โนอาลำโลกอย่างเงี้ยเบลล่าครับ summon มา อิกดาซิลเป็นแท้งแต่ว่าเป็นแท้งที่แบบเป็น tank heal นะครับมี heal อิกดาซิลทีสเนี่ยก็จะเป็นทีม CC ครับเล่นกับทีม CC ได้เลยทีสส่วนที่โบดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปะ debuff กึ่งๆจะเป็น DPS แต่จริงๆมันเป็นตัวแปะ debuff นะครับแต่เสียดายที่แบบไม่ได้มีแปะลดเกาะอะไรขนาดเพราะฉะนั้นในหน้านี้เอาจริงเราเลือกตัวไหนก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเอาเหมาะกับทีมเราอย่างผมเนี่ยเล่นทีม DPS ผมก็เอาแวนมาเอาแคปเปร่ามาทีโอฟานนะครับแล้วก็มีอีไดนามาโจเนี่ยผมเอามากรณีต้องการ CC เฉยๆอาจจะแบบไม่ได้เล่นทีม dot หรือทีม summon เพราะว่าชอบแวนเล่น DPS ผมก็เลือกแวนมาส่วนอันที่2เนี่ยตรงนี้นะผมจะอธิบายแต่ละตัวเบลล่าเนี่ยเป็นตัวแจกตัว tank summon นะครับคือตัวเขาเองถึกไหมมันไม่ได้ถึกที่ตัวเขามันถึกที่ summon ครับ summon ของเขาก็ถึก ใช้ได้เลยแหละออกตาเวียนก็เก่งนะครับเก่งอยู่ออกัสทีนเนี่ยผมเคยเห็นคนดีเล่นนะครับแต่ว่าผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ตัวนี้ส่วนแมสเนี่ยเป็นตัวกามิกาเซ่นะเอาไปเล่น PP แบบเดินเข้าไประเบิดบุ้มบั่มตายตัวเขาตายนะแต่ ulti ของเขาอะสละชีวิต <laughs> ส่วนกิเลนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบว่าเป็นตัว S นะครับ DPS พอได้ทาอินเป็นนักเวทครับผมมาเลือกมาผมดูแล้วอะใน 5 ตัวเนี้ยแมสเนี่ยได้ใช้น้อยสุดจากที่หาข้อมูลมานะครับตัวอื่นได้ใช้ในหลายๆทีมก็เลยมองว่าเลือกเบลล่าออกตาเวียแล้วก็ออกัสทีนแล้วก็ตามนี้นะครับคุณเลือกแบบนี้ได้เลยส่วนอาณาจักรเนี่ยอธิบายแต่ละตัวก่อนอาณาจักรตัวแรกก็จะมีไอโอนาเป็นตัวโล่หมู่นะครับก็คือสามารถที่จะสร้างเกาะสีทองให้คุณทำให้คุณรับ damage ได้นะครับถือว่าเป็นโล่ที่ดีเลยแหละเอาไปเล่นกับฟรีดิกอย่างเงี้ยฟรีดิกก็เป็นตัวแท้งที่ดีมากๆในเกมนี้แทบจะดีจริงๆนะจากที่ลองเล่นนะครับฟรีดิกคุณอาจจะแบบเฮ้ยอยากได้ตัวแท้งมาก็เลือกฟรีดิกมาอยากได้ตัว support กลางโลกก็ไอโอนาส่วนฮาติก็จะเป็นตัว DPS ข้างหลังนะครับเอาไปเล่นด่านก็ใช้ได้อยู่กรณีที่เราต้องการแบบเข้าไปต่อยตัวข้างหลังเลยต่อยไข่ต่อยบอสอะไรเงี้ยกิลเรนตัวนี้ก็เป็นตัว S นะครับ PP ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ PVE เนี่ยผมว่ากล ลางๆ พอได้ แล้วก็อาร์มี่ครับผมอาร์มี่ตัวนี้ผมก็เลือกมาอาร์มี่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน ก็เซเลน่าเนี่ยจะเป็นตัว DPS ที่สามารถ stun ได้นะครับ stun เป้าหมายได้เป็นตัวธนูนะ แล้วก็เซเซียเซเซียเล่นกับทีม summon ครับเซเซียเล่นกับทีม summon ได้เลย แล้วก็มีเลซ่าครับเลซ่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปลอง test เพิ่มเติมก่อนเพราะว่าจากที่ลองรู้สึกลองใน ID เด็กอ่ะมันเก่งนะ แต่อยากจะลองเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งถ้าใครอยากจะเล่นทีม summon ก็เล่นเซเซียได้เอาเซเซียไปเล่นในทีม summon ได้เลย ถ้าใครอยากจะเล่นทีม DPS เราต้องการตัว DPS อาจจะเป็นกิลเรนเซเลน่านะครับก็ได้เหมือนกัน แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณต้องการแท้งหรือตัวกลางโลกก็ไอโอนากับฟีดิกซ์คู่กันมานี้ อย่างผมเนี่ยผมฮาติเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นกิลเรนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ผมก็เลยเลือกตัวที่แบบเฮ้ยเราแบบมีโอกาสเปิดได้ซ้ำแล้วมันใช้งานบ่อยๆอย่างเช่นไอโอนาฟีดิกซ์เนี้ยอาร์มี่นะครับเลซ่าแล้วก็เซเซียเซเซียอย่างน้อยผมจะเอาไปเล่นทีม summon ในอนาคตเซเลน่าผมมองว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น มันแบบเป็นตัว DPS ที่แบบมี stun นะครับหน้าไม้ของน้องยิงธนูปัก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 ไป ผมก็เลยแบบเลือกตัวประมาณนี้ เอาจริงๆก็แบบไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับ คุณเลือกตัวที่คุณจะได้ใช้งานจริงๆ ขาดเหลืออะไรตัวไหนนะครับอย่างผมมาเล่นมาทางแวนอยู่แล้วแวนเฮลซิงนะเพราะว่าแวนเฮลซิงอ่ะมันเป็น DPS จ๋าที่ค่อนข้างแรง แต่มันกินคอพลังงานค่อนข้างเยอะตั้ง 6 หน่วยนะครับถือว่าใช้ได้ไหนๆเราก็แบบจัด wishlist แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปคุยกันเรื่องในส่วนของใบเลือก เดี๋ยวไปลุยกัน ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโลงแวมไพร์ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเราเปิด 150 roll ใช่ไหมครับ จากตู้ที่เป็นถาวรสมมติโบนัสนะก็คือตู้อรุณนะครับตู้นี้ ตู้อรุณสีน้ำเงิน เราก็จะได้ในส่วนของโบนัส 150 roll 300 roll นะครับสมมติตัวละครข้างในเนี่ยถามเอ้ย MaDeS ผมควรเลือกตัวละครอะไรดีครับ มันจะมีกรณีทั้งหมด 2 แบบ 1 กรณีแรกก็คือขาดตัวอะไร 2 เลือกตัวซ้ำมาเพื่อเพิ่ม cap level อย่างเช่นคนมีแวน 2 ดาว อยากจะไปเลเวลต่อก็เลือกแวนออกมาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันได้ 3 ดาว แล้วปลดไปถึงเลเวล 200 อะไรแบบนี้ อันนี้คือกรณีที่ 2 นะครับที่ผมยกตัวอย่าง ส่วนกรณีแรกหาตัวที่เราขาด เช่น คุณเล่นทีม DPS คุณไม่มีแวน คุณก็ไปเลือกแวนมา คุณเลือกทีม summon คุณขาดเซเซีย คุณขาดตัวอื่นๆนะครับ หรือคุณขาดตัว heal อยากได้ตัว heal มา ก็อาจจะหาตัว heal มาช่วย อย่างเช่นอีไดนาครับอีไดนามาเนี่ยตัวเนี้ยตัว heal ใช้ได้นะครับ กรณีที่เราไม่มีเซตแต่ต้องการการตัวโล่ก็เป็นไอโอนาได้เลยไอโอนาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวสร้างโล่ให้กับคุณหนาๆนะครับ จัดว่าเด็ดเลยแหละ หรือต้องการแบบอาร์มี่นะครับก็คือตัว buff ให้กับคุณ เพิ่มความไวในการโจมตี 40%ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเอ้ยฉันอยากได้ CC เพิ่มก็อาจจะเป็นโจรแบบนี้ อยากได้ตัวลงหลังก็อาจจะเป็นกิลเรน อาจจะเป็นนิโครอะไรแบบนี้ อยากได้ตัว DoT เพิ่มก็อาจจะเป็นพี่ดาเซีย ตัวนี้ก็ DoT ได้เหมือนกันที่เป็นเลือดออกนะครับ เล่นในทีม DoT เลยตัวนี้ ซึ่งผมก็มีอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นทีม DoT เนี่ยหรืออยากได้แทมเพิ่มก็เป็นกรีดิกส์ได้เลย ตัวนี้ก็แทงหนามากๆ เอาจริงๆอ่ะทั้งกรีดิกทั้งทีโอฟานนะครับมันก็แทงหนาเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเวลาแทงเนี่ยมันจะ อยู่นิ่งๆนะครับก็คือยั่วยุจะขยับอะไรไม่ได้เลย มอบโล่ให้กับพันธมิตรเป็นเวลา 10 วินาที ศัตรูโดยรอบจะถูกยั่วยุ และจะลดความเสียหายกายภาพระดับปานกลางนะครับระดับปานกลางก็ประมาณเนี่ย 30%ประมาณนี้นะส่วนตัวอื่นใช่ไหมที่ผมพูดมาก็จะเป็นแคปเปล่านะครับตัว support heal ได้ buff ได้ดีนะอันนี้ก็แบบ heal ได้ด้วยนะตัวนี้มัน heal ได้ด้วยนะครับมี heal แล้ว skill สุดท้ายก็เป็นตัวโน้ตเวลาคุณได้ตัวโน้ตครบ 3 อันนะครับคุณก็สามารถแจก buff เพิ่ม damage เวท damage กายภาพหรือเพิ่มคีให้กับตัวละครของเราในทีมได้เช่นกันเบลล่าตัวแจกฟรีผมว่าไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากขึ้นเลเวลก็เข้าใจได้แล้วก็มีแวนตัว damage นะครับแล้วก็ออกตาเวียนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage เป้าหมายเดี่ยวเอาไปเล่น PP ได้ดีเลยแหละผ่านด่านก็ได้นะระยะประชิดแต่ตัวนี้เป็นตัวระยะประชิดมันอาจจะเข้าลึกเกินไปมันไม่เหมือนพวกตัว damage ระยะไกล damage ระยะไกลเนี่ยมันอาจจะโดนหลอยจากข้างหลังได้แหละแบบว่าถ้าสมมติว่ามันมีมอนเกิดมาข้างหลังเราพอดีนะครับอิกดาซิลก็จะเป็นตัว heal ตัว tank ส่วนตัวเลือกอื่นๆใช่ไหมครับถ้าเป็นทีม summon เนี่ยก็จะเป็นปีเอร่าได้เลยตัวนี้ก็ summon ก็ใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ส่วนตัวนะผมว่ามีตัวที่ผมเล่นครบแล้วก็คือทีม DPS ผมก็อาจจะเลือกแบบแวนมาทำดาวให้มันมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แวนของผมมันเก่งขึ้นเวลาอัพไปถึง200ทำ3ดาวอะไรก็ว่าไปส่วนเซเซียนี่ก็เป็นทีม summon เลยตัวนี้สวยนะ damage กระดอนนะครับก็คืออารมณ์แบบเป็นชิ่งอ่ะชิ่ง damage จับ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 เลยนะเอาดีๆ แล้วก็ในส่วนของอากาเรสเนี่ยอากาเรสอ่ะมันเอาไปเล่นทีม DoT นะครับตัวนี้เป็น damage AOE แล้วก็ damage ต่อเนื่องด้วยเอาไปเล่นในทีม DoT ได้ติดสถานะ damage ต่อเนื่องนะครับ5 stack เป็นเวลา10วินาทีใครอยากเล่นทีม DoT อากาเรสก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าคุณขาดอะไรคุณจะเลือกแบบที่1หาตัวมาเพิ่มตัวขาดแบบที่2คือปลดดาวให้กับเขาจะได้ max cap level มากขึ้นก็ลองไปปรับใช้กันดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำ Wishlist ตู้ตัวละครทั่วไปถาวรรวมถึงใบเลือกนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDes Channel ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย